โหลก็ณัฐกรมหาสุภาชัยนะครับ จากมศวนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ approach to elbow pain นะครับ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็มาจากมอเล่เนาะครับ แล้วก็paper อื่นๆส่วนตัวแล้วการจะ approach elbow pain เนี่ย ผมอยากให้น้องดูเนี่ยสามอย่างนี้เป็นหลักนะครับ ดู locate ตัว lesion นะครับ แล้วก็ส่ง investigation ให้ proper นะครับ ทีนี้เราเริ่มสุดนะครับ ก็คงเริ่มจากตัว history taking นะครับ อาการปวดเนี่ยเราก็ดูว่า locate มันอยู่ตรงไหนนะครับ ดู characteristic ต่างๆ ของ pain ตามที่เราเรียนตามอาการวิทยามานะครับ บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของตัว stiffness กับตัว loss of function ของตัว elbow มาด้วย ก็ซักประวัติไปนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยมันมี loss function ตรงไหน มันก็จะได้ไป assess ตรงตำแหน่งที่มันมีอาการได้นะครับ ทั้งหมดนี้อย่าลืมพวก infection inflammatory disease หรือ tumor ก็ต้อง exclude ออกไป เพราะว่าพวกนี้มันมีการรักษาที่ค่อนข้าง specific และอาจจะรีบด่วนนะครับมาที่การตรวจร่างกายนะครับ ดูคำขยับวัด special test ยังเป็นของเราอยู่เสมอนะครับ การดูก็ดูอย่างอย่างแรกก่อนนะดู alignment ของมันนะครับ เป็นยังไงว่ามันมีผิดปกติหรือเปล่า โดยปกติ elbow มันก็จะมีตัว carrying angle เป็น valgus ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ นอกจากนี้เมื่อกี้ย้ำแล้ว เรื่องของ infection เรื่องของ inflammatory disease ยังต้อง exclude ออกไปต้องดูนะครับ redness swelling นะครับ ก็สำคัญนะครับ การตรวจต่อไปก็จะเป็นการคลำนะครับ ดูตำแหน่งที่มันมีเจ็บเนี่ยมันมี warm ไหม หรือว่าตัว point point of tenderness เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการ locate lesion นะครับสำคัญ โอเค ขยับ range of motion ของ elbow คงท่องกันได้อยู่แล้วนะครับ flexion ประมาณ ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบ นะครับ extension อยู่ที่ ศูนย์ ถึง recurvatum ประมาณ สิบห้า องศาแล้วแต่คนนะครับ supination อยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ pronation เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเทียบกับข้างตรงข้ามเสมอนะครับ บางครั้ง ศูนย์ องศา extension อาจจะไม่ใช่ full range of motion ของคนไข้ อาจจะมี limit extension แล้วก็ได้ เพราะคนไข้อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็น recurvatum นะครับทีนี้ range of motion ยังมีจุดบอกได้อีกนะครับ ว่าเป็น end range หรือ mid range ที่เรารู้กันอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเป็น end range มันมักจะมีปัญหาเรื่อง impingement หรือว่า soft tissue ที่มัน tethering มีปัญหาของตัว soft tissue นะครับ ในเรื่องของตัว mid range มักจะเป็น intra articular problem นะครับ ที่เหลือก็จะมาเรื่องของ special test กับพวก stability test ต่างๆนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของ elbow ว่ามันมีเจ็บตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่แล้ว elbow เราก็จะแบ่งปัญหาอยู่ออกเป็น สี่ compartment นะครับ anterior posterior medial แล้วก็ lateral นะครับ ค่อยๆดูตามไปกันนะครับ ตัว anterior ก็มักจะมีปัญหาเรื่องของ impingement นะครับ หรือว่าเป็นพวก tricep lesion เอ้ย bicep lesion นะครับ distal bicep lesion anterior impingement ก็จะมีลักษณะของพวกติด flexion อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็น bicep ก็จะมีปัญหาเรื่อง acute rupture หรือว่าเป็น tendinopathy นะครับ acute rupture คงรู้อยู่แล้ว ชัดๆ มีการ rupture มี reverse bicep เอ่อ reverse Popeye deformity นะครับ ต่างกับ proximal bicep เนาะ ถ้าเป็น proximal bicep มันก็เด้งลงข้างล่างเนาะ ถ้าเกิดเป็นเป็นตัว reverse bicep มันก็เด้งขึ้นข้างบนนะครับ น้องก็จะเห็นได้นะครับ Hook test specific ค่อนข้างเยอะถ้าเกิด positive แต่ว่ามัน sens กับกลุ่มที่เป็น complete tear ถ้าเกิด hook แล้วมัน positive แสดงว่ามี complete tear แต่บางครั้งเรา hook ก็ยัง hook ได้ แต่เจ็บตรงที่ distal มันอาจจะเป็นพวกของ tendinopathy ของ bicep tendon ได้นะครับ แล้วบางครั้งมันก็จะเจ็บไปด้าน posterior ด้วย posterolateral บางทีเรา pronation สุดตัว radial tuberosity เราก็มุดไปทางด้านหลังใช่ไหมครับ เราก็อาจจะกดเจ็บทางด้าน posterolateral ได้นะครับ จุดกดเจ็บมันก็จะประมาณเนี้ย สองจุดห้าเซนติเมตร distal ต่อตัว radial head นะครับ Yergason แต่จะไม่ได้เจ็บข้างบน จะมาเจ็บด้านล่างแทนก็ positive ได้ เพราะตัว long head ตัว bicep มันก็มาเกาะที่ radial tuberosity มันก็ force มันก็จะเจ็บใช่ไหมครับ โอเค anterior ประมาณนี้นะครับ lateral lateral elbow pain ไม่เท่ากับ tennis elbow เสมอ อาจารย์พี่พูดเสมอนะครับ cause เต็มไปหมดเลยนะครับ จุดกดเจ็บทางด้าน lateral เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าเป็น tennis elbow มันก็คงต้องเจ็บกดเจ็บตรง epicondyle ใช่ไหมแต่ถ้าว่าถ้าเกิดมันตำแหน่งอื่นก็อาจจะไม่ใช่ tennis elbow แล้วก็ได้นะครับอ่ะเนี่ยกดเจ็บตรง radiocapitellar joint แล้วลอง rotate ดูมันก็เจ็บอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นก็ได้ใช่ไหมหรือกดเจ็บที่ posterolateral gutter กลุ่มพวกนี้อาจจะเป็น plica ก็ได้นะครับ มี snapping ไหมก็บ่งบอกได้เอ้ยมันมี intra-articular pathology หรือเปล่านะครับ Tennis elbow มันก็ต้องกดเจ็บที่ epicondyle ใช่ไหมมันคือ epicondylitis หรือ epicondylosis ใช่ไหมครับอ่ะก็ควรจะเจ็บตรง epicondyle แล้วก็มี provocation ก็คือเราไป stretching หรือไปให้ extensor ทำงานมันก็จะเจ็บนะครับ Special test Cozen Mill test รู้กันอยู่แล้วนะครับ Radial tunnel กดเจ็บมันก็จะอยู่ตรงด้าน distal ประมาณสักสี่ สี่เซนติเมตรแล้วก็ไปทางด้าน medial นิดนึงนะครับ หรือถ้าเราแบ่งตาม rule of nine มันก็จะอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งกับสองนะครับ superolateral ตรงเนี้ยก็จะกดเจ็บได้ ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของที่ posterior inter posterior interosseous มันมุดเข้าตัว supinator เนาะ Long resist long finger extension ก็เป็นตัว provoke นะครับ เมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าตรงกดเจ็บเรื่อง radiocapitellar plica เอ้ย radiocapitellar joint มันไม่ specific นะครับ ตรงนั้นมันเป็น lesion ของ R C joint ได้ตามปกติเลย แต่ว่าถ้าเกิดเรากดแล้วมัน snap มี flexion pronation positive มี snap แถวๆนั้น ก็อาจจะเป็นพวก plica ก็ได้ หรือจริงๆ มันก็ไม่ specific หรอก ถ้ามี loose body อยู่แถวนั้นมันก็ snap ได้ ให้เราสงสัยพวก intra articular pathology ไปด้วยนะครับ Elbow pain บางครั้งมันมาจากพวก instability ได้นะครับ ตัว varus stability หรือว่าตัว posterolateral rotatory instability ก็ cause ตัว lateral elbow pain ได้ น้องก็ต้องไปตรวจเนาะ varus stress test งอข้อศอกสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ olecranon มันปลดล็อกออกจาก fossa เพราะมันตัว olecranon process มันเป็นตัว secondary stabilizer เนาะให้มันปลดล็อกมาตอน flex ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำ varus stress test นะครับ ทั้ง valgus ทั้ง varus stress test เลยในบางครั้งการ pronation มันอาจจะทำให้ posterolateral soft tissue มันตึงขึ้น มันอาจจะไม่ชัดมาก ถ้าทำ varus stress test supinate นิดนึงก็จะช่วยได้ให้มันชัดขึ้นนะครับ กลับกันเนาะ ถ้าเป็น valgus stress test ก็ pronate ก็สบายขึ้น แต่ก็ test ทั้งสองท่านั่นแหละครับ ตัว posterolateral rotatory stability เนาะ ก็มีตั้งแต่ posterolateral drawer pivot shift test push up แล้วก็ chair rise test ก็มีหลายท่าก็ลองเลือกเลือกดู แต่ส่วนใหญ่ก็ตรวจหมดนะครับ Medial ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ มาดูกัน epicondylitis เหมือนเดิมก็คงต้องเจ็บตรง epicondyle นะครับ แล้วก็ reverse Cozen หรือ T server test ก็อาจจะ positive Ulnar nerve ก็ยังเป็นอะไรที่เจ็บ medial elbow ได้นะครับ จุดกดเจ็บมันก็จะไปทางด้าน posterior ต่อ medial epicondyle ตรงตำแหน่งของ cubital tunnel นะครับ มีอาจบางคนอาจจะมี subluxation ได้นะครับ เหมือนในรูปนี้คือมี subluxation ของ ulnar nerve นะครับ provocation test เช่น flexion compression test นะครับ ก็อาจจะ positive หรือว่าบางทีมัน weak แล้วมี function test functional ของตัว ulnar nerve มันเสียก็อาจจะตรวจโอ้ท่าตรวจ ulnar nerve เต็มไปหมดเลย พี่ก็ใช้แค่ สองท่าแหละอย่าไปจำเยอะ ตัว Froment test กับ Egawa test นะครับ ง่ายๆเอ่อ subluxation บางทีมันมาจาก triceps ด้วยนะครับ บางทีมันแยกออกจากกันยากนะครับ แต่ว่ามี paper ของตัว Spinner เนี่ยเขาบอกว่าตัว ulnar nerve subluxation เนี่ยมันจะมักจะเกิดก่อน เก้าสิบ องศา แต่ถ้า triceps เนี่ยมันมาจากเก้าสิบ องศาแหละนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ specific นะครับ บางทีอาจจะต้องดูทรายอย่างอื่น อย่างเช่นพวก ulnar nerve เอ่อ dysfunction ร่วมด้วย หรือว่าตัว flexion pronation test เพิ่มขึ้นนะครับ หรือต้องอาจจะต้องใช้ investigation นะครับ อ่ะ เอ็ม ซี แอล ตรวจ valgus stress test นะครับ Mill test แล้วก็ moving valgus test นะครับ ตัว moving valgus ตัวนี้ก็ specific แล้วก็ค่อนข้าง ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัว positive จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ test นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถ้ามัน pain ที่ full extension มากกว่านั้น อาจจะเป็นพวก valgus extension overload test ก็คนละอันกันเนาะ ถ้า positive ของ moving valgus จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Posterior elbow pain ก็จะมีปัญหาของตัว posterior impingement หรือว่าจะเป็นพวก tricep insertion problem ต่างๆนะครับ Impingement ก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คงจะต้อง limit extension ใช่ไหมครับ มี painful end range of motion ของตัว extension arm bar extension test อาจจะ positive นะครับ ตัว tricep กับตัวปัญหาของตัวอักเสบตรง tricep tendon insertion ก็อาจจะมาด้วย bursitis ก็ได้นะครับ หรือในกลุ่มที่เป็น bursitis พวกนี้อย่าลืม infection กับกลุ่มที่เป็น crystal induced นะครับ เจาะมาตรวจก็จะรู้นะครับ พวกนี้ถ้าเกิดเป็น recurrent ตัว bursitis หรือว่าเจ็บแถวแถว posterior บ่อยๆ อย่าลืมคิดถึง tricep ปัญหาของ tricep นะครับ ไม่ว่าจะมีตัว olecranon spur ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของ tricep superficial tricep ที่มันมี insertion นะครับ มันก็อาจจะ produce ทำให้เกิด bursitis ได้เป็น recurrent บ่อยๆ ได้นะครับ มี weakness ของตัว tricep หรือว่า painful extension ได้นะครับ การส่ง investigation ก็ค่อนข้างสำคัญส่งให้ถูกนะครับเบื้องต้นเราก็ส่ง plain film ใช่ไหมครับ บางทีมันก็จะเห็นเนี่ย calcific ก็เกิดขึ้นได้แถวนี้ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเกิดที่ shoulder อย่างเดียวนะครับ osteophyte olecranon osteophyte พวกนี้ก็จะสัมพันธ์กับพวก tricep เอ่อ posterior impingement ใช่ไหมครับตัวสีเหลืองนี้ เราเรียกว่าถ้าเป็นเป็น osteophyte เราเรียก olecranon osteophyte เมื่อเป็น intra-articular เนาะพวกนี้เกิด impingement แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เราเรียก spur พวกนี้เป็น tricep insertion เนาะแยก olecranon osteophyte กับ olecranon spur ไม่เหมือนกันเนาะ โอ ซี ดี ฟิล์ม plain film ถ้าช่วงเริ่ม late แล้วก็จะเริ่มเห็นนะครับ Instability drop test อันนี้ก็ถ้าเป็น posterolateral ก็เห็น drop test ได้เนาะ drop sign ไม่ใช่ drop test ตัว ultrasound นะครับก็ช่วยบอกเรื่องของ effusion ได้เนาะอันนี้ ultrasound ก็ดูมี fluid อยู่บริเวณในจอยนะครับ หรือเราก็ดูพวก bicep tendon ได้เนาะอันนี้ radial head นะครับ bicep brachial artery ถ้าเกิดมันขาดก็จะเห็นว่าเกิด gap ขึ้นระหว่างตัว radius กับตัว tendon นะครับ อันนี้ plica อันนี้ normal plica ไม่ค่อยหนามาก แต่ก็พอมีแต่น้อย แต่คนนี้เห็นชัดเนาะก็จะเห็นเป็น fringe เข้าไปเลยใน radiocapitellar joint อันนี้เป็น radial head เห็นไหมหมุนอยู่ อันนี้เป็น capitellum นะครับ M C L ก็อันนี้เป็น congruity ปกติของมันก็จะเห็นเป็นขาวๆนะครับ อันนี้ normal เนาะหรือบางทีเราก็ตรวจ stress test นะครับ ก็ valgus varus stress test valgus varus stress view ของตัว ultrasound ก็ทำได้เลย หรือว่าจะดู rotatory instability เราก็ดู lateral R C joint ได้เนาะถ้าเกิดมัน R ขึ้นก็ positive นะครับ อันนี้ normal อันนี้เป็นตัว lateral ulnohumeral joint นะครับ ถ้าเกิดมันอ้าขึ้นแบบเนี้ย ก็อาจจะมีเรื่องของ posterolateral rotatory instability ทู ดี ซี ที ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ดูเรื่องของ osteophyte กับ loose body ใน joint นะครับ เนี่ยถ้าเป็น olecranon osteophyte เราก็จะเห็นเป็น Mickey Mouse sign นะครับ Mickey Mouse sign หรือ M R I ก็ส่งดูพวก soft tissue แล้วก็รู้กันอยู่แล้ว ประมาณนี้ นี่เมื่อกี้นี้จะให้ดูตัว olecranon spur มันมักจะสัมพันธ์กับตัว tricep insertion นะครับ เพราะมันเป็น tension site ของตัว superficial tricep บางครั้งเราไปเอาแค่ตรงนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย tricep มันก็อาจจะมีปัญหาได้ แล้วเราตรวจพวก tricep weakness ด้วย มันอาจจะเป็น cause ของปัญหาทั้งหมดทั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ไปจัดการอาจจะมีปวดซ้ำๆตามมาได้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืม crystal induced กับ infection ถ้ามันแดงๆ อักเสบก็ aspiration ออกมาดูนะครับ Take home message ก็ สาม อันนี้นะครับหา nature of disease location ของตัว lesion ให้ได้ แล้วก็ส่ง investigation ให้เหมาะสมนะครับ ก็ขอบคุณครับ จบแล้วครับ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์